ได้เวลากลับมารักตัวเอง 1. หยุดคิดไม่ดี บางคนไหว้พระขอพรขอให้มีความสุขและความสำเร็จทุกประการ แต่ทุกวันเอาแต่สาปแช่งตัวเอง แล้วพรที่ขอไปมันจะสำเร็จผลได้ยังไงล่ะครับ ก็เรามันไม่เก่งจะไปสู้ใครเขาได้ เรามันไม่ฉลาดจะมีโอกาสทำอย่างเขาได้ยังไง ก็เราเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ถ้าคิดกับตัวเองไม่ดีจะให้คนอื่นคิดดีกับเราเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครเกิดมาเพียบพร้อมและไม่เคยผิดพลาดอะไร ถ้าคิดว่าชีวิตจะต้องสมบูรณ์แบบและถูกเสมอไป เราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย 2. ลดความคาดหวังลง การแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นตลอดเวลาเป็นที่มาของความทุกข์ใจ ต้องมีคนกดไลค์ถูกใจเรามากๆ ต้องเก่งกาจจะได้มีคนเขายกย่อง ต้องโด่งดังจะได้มีคนเขาชื่นชม หรือต้องหล่อต้องสวยจะได้มีคนเขาชื่นชอบเรามากๆ พอได้สิ่งเหล่านี้ก็ต้องวิ่งตามหาต่อไปอย่างไม่รู้จบ เพราะจะมีคนเก่งกว่า คนเด่นดังกว่า หรือคนหล่อหรือสวยกว่าเราเข้ามาจนได้ การทำหรือซื้อหาสิ่งใดเพื่อคาดหวังให้คนอื่นเขาพอใจ จึงกลายเป็นเกมที่ไม่มีวันโอเวอร์ครับ ถามตัวเองให้แน่ใจว่าสิ่งที่ทำหรืออะไรที่เราต้องการ คือสิ่งที่เราอยากทำอยากได้จริงๆไหม ไม่ใช่ทำหรือซื้อหาเพียงเพื่อให้คนอื่นเขาชื่นชอบในตัวเรา ถ้าต้องทำเพื่อให้ทุกคนพอใจ สุดท้ายจะไม่เหลือความสุขใดๆให้ตัวเอง 3. รักษาความดี มีคนถามผมมาใน inbox ว่าถ้าทำดีแล้วไม่ได้ดี ควรจะทำดีต่อไปไหม ผมก็ตอบกลับไปว่าทำต่อไปก็ขนาดทำดียังไม่ได้ คิดหรือว่าถ้าไม่ทำอะไรแล้วจะได้ดี บางคนที่ทิ้งกันไปแล้วก็ให้ผลง่ายๆว่า คุณดีเกินไป เลยทำให้บางคนสงสัยว่าต้องเลวถึงขนาดไหนถึงจะอยู่กันต่อไปได้ แม้อยู่กับคนเลวหรือสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายก็ขอให้ทำดีเข้าไว้ เพราะสิ่งนี้จะทำให้เรารักและศรัทธาในตัวเองครับ เขาเลวมาก็ไม่จำเป็นต้องเลวกลับไป เพราะเราทำให้คนเลวดีขึ้นไม่ได้ ด้วยการทำตัวให้เลวกว่า 4. เห็นคุณค่าในตัวเอง เรามีตัวตนและเป็นคนหนึ่งบนโลกใบนี้ แม้จะผิดพลาดพลั้งไปบ้าง แต่ก็มีบางอย่างที่ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจ เช่น เราอาจจะไม่เก่งบางเรื่อง แต่ก็มีบางอย่างที่บางคนก็ทำอย่างเราไม่ได้ เราอาจจะไม่หล่อรวยสวยเหมือนกับใครๆ แต่ถ้าเรื่องความซื่อสัตย์ไว้ใจเราได้ ให้ตระหนักว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าในแบบฉบับของเรา และเมื่อเรารู้สึกในคุณค่าของตัวเองเมื่อไหร่ เราจะกล้าเดินออกไปจากใครที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา